โย เอาล่ะ หมีหวาน AKA มึงเหมาะไว้เอามารามกับหีหมา เตือนมึงก่อนระวังจะเป็นมะเร็งผิวหนัง กูเปล่งออร่าเหมือนเป็นแสงรังสีเผามึงอย่าผลีผลาม กูไม่ยึดหลักการอหิงสากูเล่นมึงตายแน่นอน และกูไม่หยุดถ้าไม่เห็นเลือดคนตายแม่งนองลองแกล้งตาย ถ้ามึงไม่มีใจแน่พอประเดี๋ยวศพทั้งแก๊งมึงก็จะมานอนแนบกาย ไม่รู้ทำไมรายการถึงส่งให้กูมาเจอกับนักรักไอเสืออย่าคิดว่ามีความเร็วและจะมีสิทธิ์ชนะช้างมึงอัปลักษณ์ครับ skill มึงกูใช้ไม้บรรทัดวัดรอบนี้กูยิงนิ่มๆ3แต้มเหมือนกับนักบาสเอาให้ชัดชัดอย่ามาชักช้า กูมีให้2 นาทีก่อนมึงจะถูกชำระล้าง มึงไม่ควรจะคัดค้านโค้งคำนับซะเพราะรามของกูมันบาดลึกเหมือนโดนคาตานะคัดกูแผ่ความกระหายเลือดรัศมีเป็นโลอยากรอดต้องทำบุญให้พระปฐมเจดีย์หน้ามึงทรงเด็กที่โดนผู้หญิง friend zone อย่างมากเฮียนี่คงได้กับโสเพณีขอโทษทีว่าที่กูนั้นอาจจะด่ากราดหมัดหนักฉลาดหัดสับหยาบหยาบผ่านด่านส่วนน้องหมีมึงหลักหลักปากสั่นจัดฉากวันวันดักกากตะกะอย่างเก่ามึงก็อย่ามาโมหน้ามึงอย่างคังคกไอสัตว์นรกชอบทำตัวไปยศและใครเขาอยากเคารพมึงไรซึ่งอรรถรสกูอาจพยศส้นตีนของกูกับปากมึงอาจประคบและกูไม่มีวันกร่อนเหมือนหินที่โดนทะเลในหาดกระทบพอดีเลยกูไม่มี AK47 แต่คงไม่ต้องใช้ปืนเพราะมึงเป็น basic grade อายุยังน้อยกูต้องทำใจเย็นๆถีบเด็กและกูจะฟ้องแม่มึงที่มึงเกเรติดเอดไปโดนเกจนตันรูกลับไปสู่มาแม่มึงที่ลำพูในลูกอักตันยูกูไม่คิดจะการุณช่วยการุณาไปเพิ่มสภาพคุณเพราะกูจะแดกมึงและขโมยพลังเหมือนจอมมารบู
แต่กูมีแจกหลักถ้ามึงดีแต่ปากมึงจะเป็นยังไงถ้าไม่มีทีมแบกอาจจะแดกตีนในขณะกู relax กับเมียมึงที่คอยชวนกินแต่ตับใครก็บอกรอบนี้กูคิวแทร็กกว่า skill แดกขาดเส้นชัยไม่มีคีย์แปรผ่านคิดว่ามึงจะเก่งแต่ความเป็นจริงแตกต่าง
เพราะมึงกระจอกตลอดประกอบกับการที่มึงนั้นดาวไวกูอยากจะบอกลาก่อนกระสอบทรายอย่างมึงมันเบาไปกูกำลังหอบเพราะมึงมันง่ายทำให้รู้สึกอยู่คลาวนายเสมือนผ่อนคลายอยู่ในควันหมอกที่ทำให้เราหายแต่ก็ยังระเบิดไหวถึงจะเมาตายและกูมาเพื่อเฉิดฉายแต่มึงเป็นแค่เงาไฟเสิร์ฟรามเข้มข้นยิ่งกว่าผัดกะเพราไทยทางที่มึงจะล้มกูได้ดูเหมือนจะอีกยาวไกล GG
ไอ้เหี้ยนี่แต้มบุญกูหมดแล้วเหรอ
ทำไมวะ
เข้ารอบมาเนี่ยใช้บุญหมดแล้วเหรอ
ทำไงอ่ะ
เข้ารอบมาเจอกับ iMie เนี่ยมึงใช้บุญหมดแล้วเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอสัตว์รายการสุ่ม beat old school มาให้พวกกูอีกไอ้เหี้ยแล้วไม่ใช่แถวกูที่ไหนไอสัตว์หน้าที่ของกูก็มีแค่คิวกับคิวมึงไอสัตว์ กูให้มึงโชว์ก่อนเพราะว่ากูแม่งละอ่อนอยู่กูให้มึง flow ก่อนเพราะว่า rhyme กูนั้นแม่งโคตร cool เสร็จแล้วก็นอนก่อนเดี๋ยวกูจะแรปให้เด็กดูให้มึงได้พักได้ผ่อนแล้วก็ตั้งใจมาฟังกูตั้งใจฟังนะครับไอ้มี่กระโปกกะโหลกกะลารู้จักกูไว้นะจ๊ะไอ้มี่โสโครกไม่มีน้ำยาศึกษารำกูไว้นะกูว่ามันคงไม่เสียเวลาแต่กูก็ลืมไปว่าคนอย่างมึงไม่มีราคาบอกกูเห็นบางทีมึงก็ flow ผิดพลาดบ้างสังเกตได้ชัดเจนว่าข้อแก้ตัวเป็นข้ออ้างมึงจำแต่ท่อนบนแต่มึงลืมจำตรงท่อนล่างถ้ามึงยังเป็น wannabe แบบนี้ให้เขาอย่าจ้างว่าไอสัตว์ไอ้มี่นี่เขาว่าเจ๋งก็มีแต่ flip แม่งไม่ flow เห็นหนวดเขาเตอแบบนี้กูคิดว่าลุงเขายังไม่โตก็แม่งตแต่เด็กๆวันๆแบบนี้ไม่ยังจะโชว์โทษทีนะครับคุณลุงคนแก่อย่างคุณไม่ควร keep go เพลงแต่ละเพลงแม่งก็แค่สลับคำให้กูเข้าไปดูกูแม่งไม่อาจสดับฟังชื่อมึงไอมี่ทั้งรายการไม่อาจจำวันตายอาจเป็นวันนี้กูคิวไอมี่อาชญากรรมวันนี้กูรับบทที่เรียกว่าอาชญากรมาเก็บลุงแก่ๆลงหลุมและเข้านอนบทเพลงสุดท้ายที่ให้คือบทชินบัญชรแก่แล้วลงหลุมไปอย่าร้องไห้อย่าอาวรกูจะเปลี่ยนบทละไอสัตว์กูจะเก็บไอ้มี่ด้วยหมัดส่องแสงสั่งสอนสะสมมันดีเลยจะเป็นวันตายวันดับไอ้มี่ฟังไว้ไอสัตว์พันรามกูโคตรจะหนักเดี๋ยวมึงคงได้รู้จักกูจะฆ่าด้วยเพลงที่มึงถนัดไอ้มี่มึงคิดว่ามึงแม่งเจ๋งแค่ไหนกันวะฮะกระสุนอยู่ในกระบอกหรือมึงอยากลองกูสักนัดถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรลุงอย่าเสียใจเลยนะครับถ้าผ่านรอบนี้เข้าไปเดี๋ยวผมเป็นเจ้าภาพจ่ายค่าไฟให้งานศพลุงเองครับพาวพาวพาวกูว่ากูยังไม่หมดว่ะกูว่าจะแถมให้อีกสักนิดนึงว่ะว่ากูมาคนเดียวมันเฟี้ยวแค่ไหนมา fucker
จัดไปพี่
อ๋อกูจะแถมให้อีกสักแปดมาคนเดียวกูไม่มีแฝด just one กูไม่มี back กูไม่สนว่าโอหรือว่า trap ตอนนี้มีแค่แรปกับแรปแนวกูมีแค่ bad กับ sad ไอ้มี่มันก็อย่าทำ act ถ้ารายการนี้จบไปตำแหน่งที่กูจะคว้าก็มีแค่แชมป์กับแชมป์ว่ะ ว้าว
เลท่อหล่อเท่ขี้ยับแบบฟังหาไอเส
แต่เขากินนะตายไอ้ควาย
ม
กูไม่มี flip flow แต่วันนี้อยาก flip โชว์กูใส่รองเท้า flip flop ในมือกูมีซิปโปอะ เอาไว้เผาศพมึงไอสัตว์ไอ้โง่เอ้ย